สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะสำหรับวันนี้มีข่าวจากทางด้านของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศนะคะ แจ้งถึงข่าวเรื่องของโครงการรณรงค์การชำระหนี้ค่ะ
คุณวราพรศรีหนาถรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา เปิดเผยว่า กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ได้จัดให้มีโครงการรณรงค์ชำระหนี้ ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 โดยมีมาตรการจูงใจสำหรับผู้กู้กยศที่ไม่เคยทำสัญญาประนีประนอมยอมความ หรือไม่เคยถูกดำเนินคดีดังนี้ค่ะ 1. ผู้ไม่ค้างชำระหนี้ ถ้าหากมาปิดบัญชี จะได้รับการลดหย่อนหนี้ร้อยละ 3.5 ของเงินต้นที่มาปิดบัญชี โดยกองทุนจะคืนให้ภายหลังเมื่อตรวจสอบการชำระหนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ 2. ผู้ค้างชำระหนี้ ถ้าหากมาชำระเงินงวดที่ค้างทั้งหมด จะได้รับการลดเบี้ยปรับร้อยละ 100 หรือหากมาปิดบัญชี จะได้รับการลดเบี้ยปรับร้อยละ 100 และได้ลดดอกเบี้ยอีกร้อยละ 50 ค่ะ ทั้งนี้สำหรับมาตรการดังกล่าวมีเงื่อนไขคือ ผู้กู้จะสามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้แบบเดียว และต้องชำระทั้งจำนวน ทั้งนี้ผู้กู้ยืมที่มีความประสงค์จะชำระหนี้ในโครงการดังกล่าว สามารถชำระผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของบมจ.ธนาคารกรุงไทย และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ทุกสาขา ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 นะคะ ทั้งนี้ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะอนุกรรมการบัญชีจ่ายที่ 2 หมายเลขโทรศัพท์ 02-610-5388 หรือสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทย และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขาค่ะ
สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลกิจกรรม สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่งานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-397 นะคะ วันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU TV หรือรับชมรายการย้อนหลังเพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ที่ www.youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ